สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกชบาฮาวายอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นสองสีนะ นี่นะคะ สวยๆ แบบน่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สอง จะใช้อยู่ที่สองสี เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สามสิบแปด เซนติเมตร รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบเอ็ด เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่สี่เส้นนะคะ ที่ความยาว ยี่สิบสอง เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยนะ นี่นะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น เส้นที่หนึ่งจะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง พับไปฝั่งด้านขวามือ แล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงค่ะ แล้วกดลงไปนิดนึง จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะทั้งสี่เส้นนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะสี่เส้นนี้ มาสอดด้านบนนะคะของริบบิ้นแต่ละเส้นนะนี่นะ สอดเข้าไปเลยนะคะ จะได้แบบนี้นะ ทั้งสี่เส้นเลยค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะลีจะตัดให้เสมอทุกเส้นเลยนะคะให้เสมอกันทั้งสี่เส้นเลยนะ พอเราตัดริบบิ้นให้เสมอเท่ากันทั้งสี่เส้นแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาสานริบบิ้นเป็นคู่นะลีจะจับริบบิ้นคู่ที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยคู่ที่สอง แล้วก็ทับด้วยคู่ที่สามคู่ที่สามทับด้วยคู่ที่สี่เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาสี่คู่แบบนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะจับหมุนนะ แล้วลีก็จะให้สังเกตง่ายๆตัวนี้คือฐานของเส้นที่สี่นะคะนับมาสี่ช่องนะหนึ่ง สอง สาม สี่นี่นะจับริบบิ้นหมุนมาแบบนี้ก็จะชนหนึ่งรอบพอดีนะคะเสร็จแล้วเราก็จะจับริบบิ้นคู่ด้านในมาก่อนจับริบบิ้นพับลงมาด้านล่างแบบนี้นะขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงช่องที่สี่นี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่คู่สี่เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยอีกนิดนึงดูความสวยงามนะ จะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นนี้นะคะคู่นี้คู่ยาวนี่นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าอ้อมมาหลังเส้นถัดมานะคะอ้อมมาทางขวานะให้ไปอยู่ด้านหลังแบบนี้นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานใต้กลีบนี้นะคะ นี่นะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะ จะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ ต่อเลยนะ เราจะเอาริบบิ้นที่ถูกอ้อมไปด้านหลังนะคะ มาสานเหมือนกันนะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า อ้อมมาเหมือนกันแบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่คู่สี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจับกลีบริบบิ้นกันนะ ลีจะจับให้กลีบริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะ ได้แบบนี้ ดูความสวยงามอีกนิดนึงนะคะ กลีบทุกเส้นเลยนะ นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ ของลีลีจะตัดให้เสมอตรงฐานแบบนี้นะ ลีจะตัดให้ได้แบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักนะ ตัวฐานนะคะ แล้วแต่เราจะตัดริบบิ้นสีไหนนะคะ สลับสีกันได้นะ ของลีลีก็จะตัดสลับสีกันเหมือนกันนะคะ แบบนี้ดูความสวยงามน่ารัก แล้วแต่ชอบกันเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกชบาฮาวาย อีกแบบหนึ่งนะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ